วิธีดาวน์โหลดและสมัครแอปพลิเคชัน Trip.com Trip.com ครับก็คือจะสามารถเรียกว่าทริปก็ได้นะ เพราะว่าทริปที่ภาษาไทยเนี่ยทริปตรงนี้นะครับก็แปลว่าการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้เป็นแอปพลิเคชันชื่อ การท่องเที่ยวไปเลยนะครับโอเค ซึ่งวิธีการที่คุณจะสมัครเดี๋ยวจะชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกคุณต้องดาวน์โหลดแอป Trip.com ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งแอป Trip หรือ Trip.com เนี่ยก็ประโยชน์ของแอปนี้นะครับก็คือคุณสามารถจอง เที่ยวบินนะครับ จองที่พักจองโรงแรมต่างๆ ได้นะครับเนี่ยจองเที่ยวบินจองโรงแรมสามารถทำได้ในแอปนี้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็อันดับแรกให้คุณดาวน์โหลดมาก่อนนะครับโหลดติดตั้งในเครื่องคุณถ้าคุณ Android ก็เข้าไปใน Play Store นะครับแบบผมตรงนี้ถ้าคุณเป็น iOS นะครับ Apple เนี่ยเข้าใน App Store นะครับหรือถ้าคุณเป็นค่ายอื่นก็เข้าในที่ดาวน์โหลดแอปของคุณนะครับก็ดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อกลุ่มมีปุ่มเปิดอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยก่อนจะไปเราจะมาดูกันก่อนครับว่าแอปนี้เนี่ยโดย หลักแล้วเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือสามารถจองโรงแรมแม้เที่ยวบินเที่ยวบินโรงแรมรถไฟทัวร์และตั๋วท่องเที่ยวรถเช่าบัตรของขวัญ ประกันภัยนะครับดิว trip.best นะครับที่เที่ยว moment มีอะไรต่างๆ ให้คุณเยอะมากๆนะก็ นะอันดับแรกนะครับมาดูตรงนี้หน้าต่อไปนะครับก็มีในส่วนของการสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมินะบินไป เชียงใหม่นี่คือการจองเที่ยวบินนะครับ แล้วก็มีจองโรงแรมเป็นโรงแรมคุณภาพ ในที่ต่างๆนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าคุณสนใจที่จะ เอาโรงแรมประเภทไหนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นจองเที่ยวเดียวตัวเที่ยวเดียวหรือว่าจะเป็นไปกลับ นะครับ ก็คือในส่วนของเครื่องบินเหมือนกัน ตรงนี้ ก็ผมว่าสะดวกนะ มันก็มีช่องทางที่สะดวก คือเป็นทางแนวเดียวกับ Agoda หรือว่า ในแอปอื่นๆ ที่เคยจัดทำสอนกับทุกท่านเอาไว้นะครับ Booking นะ คุณก็สามารถดูได้ครับที่ผมเคยทำคลิปสอนวิธีการใช้งานต่างๆแอป Agoda ก็เข้าไปดู playlist ของแอปได้นะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะมาสอน Trip.com นะโอเค เนี่ยก็สามารถจอง รถไฟของแมนเชสเตอร์ลอนดอนเลยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีบริการไปทั่วโลกเลย นะครับโอเคเนี่ยก็กรุงเทพก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวและโชว์ day tour นะครับกิจกรรมนะครับ day tour ก็ทริปเที่ยววันเดียวนะครับ SIM card อะไรไม่ว่าไป ก็ฝ่ายบริการลูกค้าก็มี โอเค เมื่อตรงนี้เราทำความเข้าใจกันแล้วนะครับ เราได้ทำการบอกวิธีการดาวน์โหลดไปที่เรียบร้อยนะครับ คุณก็ดาวน์โหลดตามที่ผมได้บอกเลยนะครับ ในระบบของคุณ จากนั้นเนี่ยเราจะไปในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับ ก็ อันดับแรกคือเปิดแอป trip.com ขึ้นมานะครับนะผมจะเปิดตรงนี้นะฮะคุณสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะ แต่ผมจะเปิดที่หน้าจอเพื่อให้คุณได้เห็นหน้าตาแอปนะครับ แบบนี้โอเค ก็เราจะกดไปที่แอปเลยนะครับ เปิดไปแอป พอเปิดแอป Trip.com ขึ้นมาครับระบบก็จะขึ้นมาเป็นรายละเอียดของหน้าจอของทาง Trip.com อย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ความสำคัญความเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกจะปฏิเสธทั้งหมดหรือยอมรับทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการคุกกี้ที่จำเป็นในดำเนินการนะครับยินยอมเพื่อวิเคราะห์การทำงานการตลาดช่วยปรับปรุงเว็บไซต์ของเราปรับให้เนื้อหาเหมาะกับคุณนะครับเหมาะกับผู้ใช้แสดงโฆษณาที่เกี่ยวข้องแก่คุณทั้งในและนอกเว็บไซต์และของเรานะครับ โปรดคลิกยอมรับและหากไม่ยินยอมก็ต้องการตั้งค่าก็กดจัดการคุกกี้ตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เรายอมรับไปแล้วกันง่ายๆเพื่อให้แบบเขานำเสนอบางทีโปรโมชั่นอะไรดีๆให้เราด้วยนะครับก็ยอมรับไป โอเคเมื่อยอมรับเสร็จปุ๊บครับก็จะขึ้นมา Trip.com นะครับทำทุกทริปให้เป็นเรื่องง่ายติดต่อง่ายติดต่อง่ายใน30วินาทีนะครับดีลเที่ยวบินโรงแรมทุกวันกดถัดไปดีลเด็ด Early Bird นะครับลดสูงสุด 50% เปิดใช้การแจ้งเตือนนะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ เมื่อกดเปิดมานะครับระบบจะพาคุณมาสู่หน้าแบบนี้เลยนะครับ คือหน้าอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คุณจะสังเกตนะครับว่าเขาจะมีสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษอะไรต่างๆให้คุณนะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณกดเข้าสู่ระบบ ตรงนี้สมมุติกดเข้าไปนะมันก็จะพาคุณเข้าสู่ระบบและลงทะเบียนนะครับซึ่งคุณสามารถลงทะเบียนได้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าคุณสามารถออกไปนะครับที่หน้า นะครับเมื่อกี้สามารถกดลงทะเบียนตรงนั้นได้เลยนะแต่ผมจะเอาแบบให้เห็นภาพง่ายๆครับคือออกมาที่หน้าหลักอย่างนี้ แล้วคุณเข้าตรงนี้นะครับ ก็คือการเข้าสู่ระบบตรงด้านล่างเนี่ยกดเข้าการเข้าสู่ระบบตรงนี้ นะครับนะเมื่อกี้เอาอีกรอบนะ กดการเข้าสู่ระบบตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยเมื่อกี้อยู่หน้าแรกนะกดการเข้าสู่ระบบการเข้าสู่ระบบตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ เข้าสู่ระบบทับ ลงทะเบียนนี่เห็นไหมเข้าสู่ระบบทับลงทะเบียนแสดงว่าตรงนี้เนี่ยกดเมื่อคุณกดตรงนี้คุณสามารถเข้าสู่ระบบได้ในกรณีที่มีรหัสอยู่แล้วกับสามารถลงทะเบียนคนผู้ใช้ใหม่ได้เราจะลงทะเบียนครับเข้าสู่ระบบก็กดเข้าไปในส่วนตรงนี้ได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วครับเขาจะมีให้เลือกครับ ว่าคุณจะลงทะเบียนรับส่วนลดที่พักสูงสุด 10% ครับรับสิทธิประโยชน์สมาชิก รับรางวัลทุกการจองนะครับก็มีให้คุณเลือกหลายรูปแบบเลย นะถ้าคุณมีรหัสแนะนำนะครับสำหรับการลงทะเบียนเนี่ยสำหรับในชั้นมีรหัสผู้แนะนำตรงนี้นะครับก็ให้ใส่โค้ดตรงนี้เลยนะผมเตรียมไว้ให้คุณละเป็นโค้ดถ้าคุณใส่ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้สิทธิประโยชน์พิเศษจากทางแอปด้วยนะครับคุณได้ก็เป็นรหัสแนะนำที่ดีมากๆตรงนี้นะครับให้เดี๋ยวผมจะใส่รหัสแนะนำตรงนี้เอาไว้คุณก็ Copy แล้ววางได้เลยนะครับจะใส่เอาไว้หรือคุณจะจดตรงนี้ก็ได้นะเขียนไปตามผมตรงนี้เลยนะครับ L4UIDR นะครับ นะ L4UIDR L4UIDR นะครับใส่ให้เรียบร้อยแล้วคุณก็กด เช็คความเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยกดยืนยันนะครับนี่นะปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นรหัสผู้แนะนำแบบนี้ข้างล่างนะครับ LCUIDR นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณกดดำเนินการด้วย Google นะครับดำเนินการด้วย Google นะก็ สำหรับดำเนินการต่อด้วย Google นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ย ขั้นตอนตรงนี้นะ ก็คือให้คุณ หาอีเมลของคุณนะครับที่คุณต้องการจะใช้ผมเจอแล้วก็กดเข้าไปที่อีเมลนั้นเลย กดปุ๊บระบบเขาก็จะทำการยินดีต้อนรับสู่ Trip.com ส่วนลดสุดพิเศษนะครับของคุณมาแล้วตรวจสอบบัญชีของคุณและเริ่มสำรวจได้วันนี้นะครับสำรวจ Trip.com ได้เลยนะครับส่งดีลพิเศษอะไรก็ตรงนี้ก็ติ๊กไปนะครับกดสำรวจ Trip.com ได้เลย นี่ครับเป็นการสมัครเนี่ยเห็นไหมง่ายไหมนี่จบแล้วนะครับสมัครเนี่ยจากการสมาชิก นะครับเมื่อคุณจัดการสมาชิกกดดูแล้วมันขึ้นชื่อเมลของคุณที่คุณตรงนี้เนี่ยอีเมลที่เชื่อมโยงเนี่ยถ้ามันชื่อเมลคุณก็แสดงว่าคุณได้ทำการสมัครเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับสมัครเสร็จละจบง่ายมากนะครับคุณสามารถกดดูตั้งค่าตรงด้านบนตรงนี้ได้นะครับแล้วดูรายละเอียดต่างๆนะ เห็นไหมครับก็จบแล้ววิธีการที่คุณดาวน์โหลดและสมัคร แอปพลิเคชัน Trip.com นะครับทีนี้คุณก็สามารถจองโรงแรมจองอะไรต่างๆได้แล้วนะครับตรงนี้เขาก็จะนั่นเรากด ไว้ทีหลังก่อนแล้วกันก็ สามารถดูรายละเอียดได้ตามเมื่อกี้เลยที่ผมให้ดูนะหน้าหลัก ข้อความนะครับจะโพสต์ หรืออะไรเขาก็มีให้ลูกเล่นนะครับโพสต์ของเขาอะไรอย่างนี้หรือจะเป็นทริป ของคุณที่คุณ จะไปนะครับเขาก็จะมีขึ้นมานะครับ โอเครวมถึงกดบัญชีนะโอเคครับ นี่ เรียบร้อยนะครับก็เป็นการจบเสร็จสิ้นครับสำหรับการสมัครการใช้งานนะครับ เรียบร้อยสำหรับ Trip.com คุณก็ทำตามวิธีในคลิปนี้เลยเดี๋ยวส่วนถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้นะครับสำหรับการใช้ทิปเนี่ยเดี๋ยวจะมีสอนเพิ่มเติมให้อีกนะครับวิธีการจองโรงแรมการอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมาเพิ่มกันอีก นะโอเคครับอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ ก็เพียงเท่านี้ครับขอบคุณท่านที่ตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ